เมื่อผม stream สดอยู่แล้วมีคนดูท้าให้แบกไก่ตัวละ หนึ่งพัน
คิดคิด
แบกผมไก่ตัวละพันเฮ้ยไก่ตัวละพันเลยเหรอพี่หมาพี่กิตหมาผมจัดให้เอาเนี้ยพี่อยู่กับผมถึงตีหนึ่งวะล่ะผมพูดเลย ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าแปดหก หกศูนย์ มาเลยพี่กิต
โอเคครับตัวละพันครับผมจัดไปฮะ
เจ็ดด้วยเหตุนี้เองมหากาพย์แบกเอาไก่จึงได้เกิดขึ้น วิ่งอยู่วิ่งอยู่เห็นปะ
น่าจะมีนั่นไง
อันนึงสอง ให้ตายเถอะกู
อื้อหือ
ตรงตรง
มาปั๊ม อืม ตัวเจ็ดร้อย
โอ้โหไม่น็อกอีก
ในบ้านเหรอ
ไม่มันวิ่งมาชาร์จพี่ โอ้โหเชี่ยซ้อนกันดีจัดเลยเอาไม่ลงสักตัว เฮ้ยบักกี้ชิดด้วยพี่ กูจะไปหาน้องว่ะ
ชิดชิด อุ้ย
มันจะตายตัวนึงอ่ะโอ้โห
โอ้ยมันทิ้งไว้ใกล้ตัวหนึ่ง
ถ้าผมว่ายไป
เอาพี่
นี่ตรงนี้นี่ ตกสโมกครับตกสโมก
Watch out!
ไม่น็อกเฉยไอ้หอย น็อกโหแกต้องยิงหลังให้หน่อย
ผมเจอแล้ว
น่ะตรงมาร์กอะ
อืม
โอเคพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ยิงฟรีน้องยิงฟรีเอาชัวร์ชัวร์ชัวร์
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอายังน็อกอยู่อีกเหรอ
เบอร์สี่อยู่ตรงบันไดแล้วเดี๋ยวไป
อ๋อนอกวงนอกวงนอกวง
Watch out!
นโวคุณตี้ ตึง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  เฮ้ยเดี๋ยว
อือ
Enemies ahead!
เม็ดหนึ่งเข้าหัวไปเพื่อน
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
หลังโดด เจ็บ
ผมไม่ได้ตามนะเบอร์สี่ผมพันยา เอาว่ะ เอาว่ะ เย่เย่เย่พาไปกิดขึ้นแรงกันดีกว่าวันนี้พี่กิดแรงเอ็ด เฮ้ยมี
ไหนอ่ะ
นี่ไง อีกตัวหนึ่งล่ะ
ตัวเดียวกันเหรอ
มีใครซื้อของไหมพี่
มาหญิงมา
อ้าวไหนบอกว่าไปใช้ชีวิตไง
อยู่กับพี่ตัวหนึ่งเนี่ย
ตัวเดียวเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีพักพวก
ได้
เฮ้ยไม่โดน สวัสดีพักพวก สวัสดีพักพวก
เขาเขา
เขาน็อกไปแล้ว
บนเขามีปะ
เขาน็อกไปแล้ว
ไหวคิวเลยอ่ะ
ก็เลยนึกตกนั่นแหละที่บ้านน้องคนนั้นเนี่ย จริง
ตกไปดิ
ต้นไม้น็อกปะ
ทำให้อยู่
เอ้า อะไรวะเนี่ยเรายิงสโคปอยู่นี้
จอ
ตายตายตายตัวนี้
ได้ได้
มันน่าจะยิงกันอยู่ตรงจิ๊กซอว์
กองฟังหน้าเลย
ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไหนวะ โอเคหมดครับพี่
ระเบิดนะผมปาระเบิดไปนะ
เรารับในเมืองเลย เรารับในเมืองเลยพี่
ปาระเบิดไป
เฮ้ยมีตัวนอกวงด้วย
มีสองตัวตรงฝั่งนั้นอ่ะ
หมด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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ้อหลบก่อน
เออขวา
เอ้ยหลังหลังหลังม้วนอ่ะนั่นแหละ
สวยครับ Yeah ยูฮู
หนูให้กระสุนไหมอ่ะ
แต่แต่แต่ไม่มีเลย เอาเลยปะ
หญิงมาเลยได้ปะหญิงพี่ไม่กระสุนแล้ววะ
ได้แต่หนูว่ามีรถนะกำลังวิ่ง
โอ้โหสภาพมันคือไม่ได้แล้วนะตีเนี้ย มันจะรู้ไหมว่าพี่ยิงมันด้วยกระสุนที่ไม่พอแล้วก็ไม่มีสโคปที่จะฆ่ามัน
พี่ก็แอคยิงแบบทีละเม็ดดิ
แล้ว พี่เหลือสองเมตรสุดท้ายเนี่ยกูกูยิงทีละเม็ดจนกูเหลือสองเมตรแล้วเนี่ย
กูเม็ดกู
โอ้โหเฮ้ย ไม่น่ามาเก็บกระสุนเลย
อุ้ย ทำหัว
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยพี่ชาย
เล่นหน่อยหลังหินเล่นหน่อยหลังหินเล่นหน่อย เหลือเดียวเหลือตัวเดียวหลังหินเล่นหน่อยได้โปรด
Watch out!
ใครก็ได้โอ้โหกูบอกกระสุนแล้วหลังหินเลยหลังหินเลยสี่ตัวอยู่ตรงนั้นละอุ้มปุ๊อยู่ตรงนั้นเลยสี่ตัว
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ไม่ได้จริงเหรอเออเออเออ
สวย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 
อีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงอยู่นี่
คนคนคน
สวย
Watch out!
ใส่ผงและชงเลย
กำลังขับรถไปกำลังขับรถไปชิปแล้วแล้วคือมีมาอีกตีนึงอยู่พี่แล้วกระสุนพี่เหลือหนึ่งนัดชิปหายแล้ว
มันอยู่ตรงไหน
บักกี้ขึ้นไปเขาบักกี้ขึ้นเขาไปบักกี้ขึ้นเขาไป
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
หน้าเบอร์สี่หน้าเบอร์สี่เจอเจอตัวเดียวตัวเดียวเพื่อน สวยสุดสวยสุด
แล้วตรงพี่อะมีปะเนี่ย
มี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 
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
เรียบร้อย
มันคนตรงนี้นะอันนี้คนนะ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
กูอยากยิงมากๆแต่กูไม่มีกระสุนเลย อีกตัวหนึ่งเดินมา
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
สวย สวยน้องสวยสวย
มันยังไม่ตายนี่
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
คนคนคนใส่ผงและชงเลยชงเลย
อันนั้นบอทอันนั้นบอท
สวยครับ
เอากระสุนมากระสุนกระสุนมาให้แล้วครับ
เอ้ยมัน
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
เฮ้ยเกือบน็อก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 เดี๋ยวโปรดพี่กิตยิงยิง
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
สวยกูบดละกูบดละ
มีรถมามีรถมา
โอ้โห คือกูต้องลงแล้วคือกูต้องเฮ้ยชิบหายแล้วตรงนี้มีคน
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
มีคนขับรถขึ้นไปตรงบนเขาเนี่ย
Watch out!
สวยพี่กิตสวยหมดปะ
อ่าตัวนี้ตายเลยครับมาเอากระสุนเร็ว
โอเค โอ้โห เราเราขี่ข้ามสะพานไปแล้วเราเล่นใต้เนินเล่นตรง mark yellow พี่ได้ปะพี่ว่าได้นะ
ได้อยู่หินนะคะ
อ่าสวยสวยสวยเอาโล่เอารถบังได้เอ้ยมีคนนะตรงนั้นอะหนึ่งคน
ตรงหนู
เออ มันอยู่มันมันว่ายน้ำมันโดดลงมา นั่นไง โดนเม็ดเดียวน้องโดนเม็ดเดียว
เฮ้ยหนูขึ้นสูงไม่ได้
รอดปะน้อง
โดนฝั่งบ้านยิง ไม่รอดอ่ะเอ้ยเออโอ้เออได้อยู่ แต่น่าจะไหลตาย
ไม่นะเจ้าย้วยตัวบ้านน่าจะมีสามตัวหรือไม่ก็สี่
Marked a location.
What the fuck
หรือว่ามันน่าจะโล ดวงอ่ะ
ไม่มันว่ายน้ำอยู่แต่พี่ไม่เห็นตัว เกือบตายพี่ตอนนั้นอะ วงส่งเราสุดๆวงส่งเราสุดๆพี่ เฮ้ยไม่ตายเฉย
เฮ้ย ใช่ไหมเนาะ
ในในบ้านมีสองตัว โอ้โห กูจะสลับเป็น
Victory belongs to us.
เอ็ม โฟร์ หันไปดูกระสุนเหลือสามนัดมันคือพลังออฟสตาร์
อุ้ย
ภูแกขี่รถไปชิดได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
กล้ากล้าเล่นปะล่ะกล้าเล่นปะล่ะเดี๋ยวล็อกให้อย่าซ้ำนะ อ๋อเห็นละอยู่นี่ ระวังหลังยิงนะมีต้นไม้ด้วยภู
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
น็อกเดี๋ยวตัวเดียว น็อกอีกเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวจริง
ไม้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
ตัวเดียวภู สวย
หมด
ตัวนี้พี่เองพี่เอง
ไปด้วย
เออ
Watch out!
หลังไกล
เขามายึดโลไว้แน่เลย เจมตี้
เพื่อนมันขับรถมาละ
อย่ามาตรงนี้นะอย่ามาตรงนี้นะชิดบ้านได้ก็ชิดไปเลยแต่อย่ามาตรงนี้ บนหัวพี่ภู
มาไง
สองตัว
เห็นปะหญิงเห็นผมพี่ปะเห็นผมพี่ปะเห็นผมพี่ปะ
น่าจะสองตัว ไม่เห็นพี่มันสโมก น่าจะอยู่ในสโมก
จวดโดนด้วย หมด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  สองตัวในสองตัวในโบสถ์สองตัวในโบสถ์มันวิ่งออกนอกวงหาหามุมยิงดีๆไม่ต้องยัดสุดไม่ต้องยัดสุด มันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง
มันวิ่งมาชิดนี่
ยิงทีละตัวเลย
Marked a location.
แล้ว มันวิ่งมาชิดเนินตัวหนึ่ง
ต้นไม้ตัวหนึ่ง
แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่
Marked a location.
พี่กิตน็อกได้ป่ะพี่กิต
Watch out!
สวยจัด เฮ้ยเนินชิดปูนเนินชิด
อืมอืมผมไม่มีเน็ตนะ
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
รอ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  สายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย พี่กิตจับน้องหญิงได้ปะเฮ้ยภูไปจับหญิงก่อนได้ภูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่กิตระวังพี่อย่าเดินไปพี่ใจเย็นใจเย็นพี่มันเหลือตัวเดียวเอาชัวร์เอาชัวร์ เราไม่ต้องรีบมันต้องรีบ เอาชัวร์พี่ชัวร์เราสี่คนยังไงก็ดีกว่าสามพี่ ผมรู้ตำแหน่งมาละ มันอยู่ตรง mark ตรงหน้าผมพี่ตรงพี่กิตตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
พี่กิตได้ยินผมปะฮัลโหล พี่พี่กิตไม่อยู่จอว่ะหญิงพันยาแล้วต้องโอเคโอเค
ได้ยินครับได้ได้ยินครับได้ยินครับ
พี่กิตพี่กิตเดินมาพี่กิตเดินมาพร้อมกับเพื่อนพี่กิตภูภูเดินนำมาเลยตรง mark กูเลยตรง mark กูเลย
Marked a location.
ยิงไปยิงไป โถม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  สวย
โอ้ยกูจับเป็นเจ็ดนี่มันก๊อตจริง
เฉ
ไอหมาพีเม็ดเดียว
ด เอาสุดเอาสุด
ผมเพิ่งสั่งข้าวไปปุ๊บพี่แกก็ทักมาว่ากินข้าวไหม สองรอบแล้ววันเนี้ย
ชิดพี่สองตัว
มีนะ
พี่โดน
มีบ้านเห็ดซ้ายมือพี่ตัวหนึ่งกำลังวิ่ง วิ่งแล้ว ล้มหนึ่ง แค่ตัวเดียวจะสโมก
ไม่อยู่ตรงไหนอีกตัวสุดท้าย
อ่าตรงแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละเออนั่นน่ะ สวย
ไว้อะไรให้แก่ ฮอบ
บ๊ายบาย
กระตุกสุดๆ
ขอให้โชคดี
กระตุกสุดๆแหลกโคตรๆ
ไม่ไหวจริงว่ะผมต้องแบบ
เฮ้ยบักกี้ไล่พี่มา
เดี๋ยวผมรีเกมก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปยิงบักกี้ของพี่นะ
<laughs> ฆ่าได้ไม่ได้เพราะโชคช่วยนะครับอันเนี้ยฝีมือล้วนๆ ใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงเดินแก้แก้ผ้าโถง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 มายิงกูนะ กูเราเจอนะเราเอาสองคนนะ
สโมกเหรอ
เออ
ไม่คาน้ำมึงหรอก มันเป็นไอ้นั่นนะ
พี่ก็จะไม่น็อกเพราะว่าพี่มี
ไป
คาเก้าแปดอุ้ยจะซัดหัวมันให้ร่วงในเม็ดเดียว อีกตัวหนึ่งจะล้มในสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยเอ้ย สาม
ตัว
สองหนึ่ง ฮะสามสอง หนึ่ง
ทำไมคาเขาแบกแม่งมาเป็น
ไอ้หยีกูของก
เม็ดเดียว
ชุดเลยวะ
ู
เม็ดเดียว
ทำไมคาก็แปลกมันมาเป็นชุดเลยวะ
ไก่ตัวที่หกว่ะ
เห็นเห็นมันตัวเท่ามดเลย
โอ้โห เฮ้ย
อุ้ยอู้ว้าว ทักทายไปที
เฮ้ย
โอ้ยพี่บอล
กูไปละ กูไปละจังหวะเนี้ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อะไรตรงนั้น
ตัวตัวตัวมึงหายต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้มึงแบบปิ๊งหายไปเลยอ่ะ เนี่ยมันจะกระโดดเอ้ย
นี่
ตัวหนึ่งพู ตัวหนึ่งเดินมา กูสวนเอาเลยกูสวนเอาเลย
มันมันโดดปะ
เฮ้ยกลับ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 พูไม่เอาไม่เอาไม่เอามันรอรับเราอยู่ไปรวมกรุ๊ปรวมกรุ๊ปรวมกรุ๊ปมันเหลือตัวเดียวไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก
ใช่ข้างหน้าแค่สองตัว
สามชั้นปะ
โอเคสองตัวใช่ปะ
มีสองชั้นก็มีสนอนอยู่นอน
โอเคนี่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
นอนอยู่ตรงหน้าต่าง
น็อก
ชั้นหนึ่งนะตัวหนึ่ง
น็อกน็อกน็อกสองเฮ้ย
อ้าวตายหมดเหลือตัวเดียวด้านหลังอะดิ
อ้าว
มาว่ะเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบดาวในหนึ่งวันมิวดีครับมิวดีครับ
ขอบคุณคริสซาด้าแซโก้ที่ส่งดาวมาให้หนึ่งพันล้านดาวไก่ตัวที่เจ็ดก็มา
ไม่
อี ขโมยไปเลย
โอ้โห แล้วตูมีร้อยนัด โอ้โห
ทำไมอ๋อใช่มันโดดชาร์จแล้วมันชาร์จพี่ใช่ไหม
ถูกถ้ามีสัก เอ็ม โฟร์ นี่น่าจะเป็ดเป็ดทุยเก็บทุยได้อยู่อะแต่ก็ตัดได้ไปสองตัวก็โอเคได้กำไรแล้วเอ้า
เอาโฟก
นี่ หามุมยิงมันเลยพี่มันหาผมจะไม่เจอ
มันตกลงไปข้างล่างกันหมดเลย
โฟกหลบไว้น้องหลบไว้หลบไว้ พี่ยิงฟรีแต่ยิงต้องเอาชัวร์ๆพี่มีสามสิบนัด ล้มหนึ่ง
สวย
จับน้องหน่อยจับน้องหน่อยจับน้องหน่อยครับ
ตรงนั้นตัวเดียวปะ
สองสองสอง จะโดดแล้วจะโดดแล้ว
ตัว
ระวัง
เดี๋ยวตรงขอบกำแพงสองตัวล้มวงหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งกำลังสู้วงอยู่
น้อง น่าจะ
เอา damage เพิ่มเอา damage เพิ่ม เย่
ขอบคุณคริสซาด้าแซโก้ที่ส่งดาวมาให้ หนึ่งพัน ล้านดาวไก่ตัวที่แปดมาแย้วีเวล
ย ขอบคุณครับพี่กิต
มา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 
ชิดปะ
ชิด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 
มันเหินมันเหินมันเหิน ขึ้นหลังคาได้ตัวหนึ่ง อ่ะเหลือหลังคาเหลือหลังคา หลังคาไม่มีอ่ะล่วงข้างล่างเหรอวะ
นี่มีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างห้องเล็กห้องเล็กปะ
แต่
โดนไฟ
ไม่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 ใช่
หนึ่งห้องเล็ก
โอเคโอเค
เอา
เหลือตัวเดียวขับรถรถทางมาทางนี้รถที่เรายิงตอนแรกอ่ะตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
Marked a location.
โบกเพื่อความมั่นใจ เอ้าไม่ต้องคูณหกก็ได้คูณสี่ก็มา
ไก่เก้ามาแล้วงวดนี้โอ้โห จะหมื่นดวงแล้วว่ะ แล้วเจอคนด้วยตูชิบหายแล้วกู
อยู่ไหนอะ ราคาเขาเลย
เขาจะล่วงรถเรา
โดน
นี่ไงเดี๋ยวผม หลงสักทีไอ้หนุ่มเอ้ย
รถจะตกน้
ขอซัดนัวกัน
ำอืม
พี่กินระวังหัวแตกพี่
โอ้โห
โอ้ไม่กล้าเลยพี่นุ้น
อืมมีไปเจ็ดเดือน
เนาะสวย
โอ้โห
มันยัดสุดจริงแล้วนะ
อืมเอาสุดจริง
มีแค่สองตัวหรือเปล่า
ไม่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 สี่ตัวสี่ตัว
สี่เลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วสองพัน
เฮ้ยเขาด้านหน้าเราสวยจัดเลยนะเอาจริง
มามามาเลย
เขาไอ้นั่นอ่ะเขาเขาสูงกว่ากู
มา มานี้จะไป
Watch out!
ใช่ใช่ใช่
อู้ฟรี ฟรีอารมณ์เลย
ตัดรถได้ตัดเลยนะเอารถรถตัดเลย อย่าให้มันเล่นรถ แล้วสองตัว ขึ้นละ เฮ้ย
เฮ้ย ได้ไก่แล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณคริสซาด้าแซโก้ที่ส่งดาวมาให้หนึ่งพันล้าน
โคตรตึงโคตรตึง
เอาปิดหูอ่ะ
ดาวสู้ชีวิตมากตัวที่
เออว่ะ พี่กิตขอบคุณนะครับพี่กิต
ไปมาเล่นกันพี่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งดาวพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ หนึ่งหมื่นกี่ดาววะผมเอาเลขขึ้นกี่ตัวหนึ่งหมื่น สองพันสองหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบดาว สุดจัด
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ